สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ อ้อยได้มาอยู่ที่ ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวของแหลมพรหมเทพนะคะ ให้ดูก่อนให้ดูวิวนะคะ มีนักท่องเที่ยวด้วย แล้วก็มีภูเขา มีทะเลสวยงามนะคะ นี่คือจุดชมวิวนะคะ แหลมพรหมเทพ สวยงามมากค่ะ แต่ว่ามันจะต้องขึ้นเขามานะคะ ขึ้นเขามาก็คือแบบว่า มีบันไดค่ะ มีบันได มีทางขึ้น มีทางขึ้นเรียบร้อย แล้วก็มีต้นโพ ใหญ่นะคะ แล้วก็ เป็นวิวนะคะ วิวของแหลมพรหมเทพนะคะ ตรงนี้ สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ โอ้โห แบบ สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ จุดนี้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเยอะนะคะ น่าจะแบบว่า
แต่เออน้ำอยู่บนนั้น
โอ้โห
ไปตรง
มาท้าย
ตรงนี้บ้างดีกว่า
นี่มามายืนตรงนี้ถึงกับมาท้าย
ตรงนี้บ้างดีกว่านี่ตรงนี้ตรงนี้ สบายค่ะ
ยืนตรงนี้ อ่าใช่มาท้ายกัน
วันนี้แดดดีอากาศดีลมดีนะคะ
ต้องถือให้เราได้ท้ายกันทุกคนนะ
เขามีกล้องอะไรตรงนี้ กล้องดูวิวนะคะ
ต้องดูวางว่า
นี่สนามหญ้าตรงนี้มา
ไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย กล้องนี้ไม่เห็นอะไรเลย <sighs> กล้องอะไรคะเนี่ย
เนี่ยก็คือ
นางเป็นตัวโกง
สวย
ก็ใจตั้งใจถึงเอาแล้วหนูก็นั่งแล้ว ดูหนูไปใจมีย่ามีตัวดีตัวดีดี
นี่ตรงนี้มาแล้วผมเทปตรงนี้นะ
ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ ไม่รู้เบอร์นี้ที่ก็อยากเลี้ยงผมเจ็บ
อ๋อ ตรงนี้
ใช่
อืม ที่ว่าเกาะที่ว่ายืนไปในทะเลนะ
ไม่ไม่นี่อากาศตรงนี้เลย
ตรงนี้ อ๋อ
เอาบางทัดหนูหนูมาใต้หนู
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแหลมพรหมเทพละ โอ้ยแบบวิว วิวดีมาก วิวดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ วิวแบบ ลิบๆสายตาเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวกูฮัดนัดเลยอ๋อก็อีเล่นกับเพื่อนนู้นเพื่อนร้องคนนู้นแล้วก็ตีกันนู้นไม่
ฟาฮัดอาซานอารัน้
โอ ก็เจอ
อ๋อ
ท้ายเรากันไม่เลย
นี่คือแฝด
โอ้มานี่ค่ะมานี่ค่ะ
แฝด
โอ้ย
แฝดน้อยนะคะ แฝดน้อย
น้องย่าที
เนี่ยค่ะลูกหนู
อ๋อ มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะกุ๊ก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 มานี่ค่ะ
<laughs>
เออตากแดดดำเม็ดเลยมาเร็วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปคนเดี๋ยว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 ไปแล้วน้องมาไปแล้วน้องมา ไปด้วยค่ะไปด้วยค่ะ
<laughs>
ขอด้วยค่ะ
ตอนนี้น้องกิ่งปอกอบัวนะคะ มาแล้วค่ะ มาถึงแหลมพรหมเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แฝดน้อยของเรานะคะ เด็กก็ก็พบเจอเพื่อนที่นี่นะคะ
ไม่ไหวใช่ไหมลูกไม่ไหว
ซึ่งเป็น รุ่นราวคราวเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็แบบเกิดการแบบอยากเล่นนะคะ <laughs> ขวบกับหกเดือนค่ะ
กี่กี่ขวบแล้วคะ คนนี้ขวบกับสี่เดือน
อ๋อ เขาโตกว่านิดนึงค่ะแต่ไล่เลี่ยใช่ใช่ใช่ไล่เลี่ย
นิดนึงแต่ว่ามันอยู่ในรุ่นเรา
เกิดเลี่ยเลี่ยกัน
เอ้ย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 
ค่ะ แกอาจจะแก่เดือนกว่าสักเกิดก่อนสักสองเดือน
เอ้ยไปเล่นด้วย ดูดูไปเล่นด้วยได้เลย อืม
เขาเจอเพื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้อ้าวลูกสาว
ยิบยิบน้องยิบยิบแล้ว
แม่แม่
โอ้ยเก่งจัง
น้อง
ระวังยิบนะเดี๋ยวนู้นตรงนู้นเป็นกันนั่นนะระวังยิบ
<laughs>
เอ้ยย่าดี
อะไรอ่ะ เออสักแป๊บหนึ่งแหละแม่ไป
นี่นะถ้าเกิดปล่อยผมนะเหมือน
<laughs>
อยู่ในแก๊งเดียวกันได้เลย
ค่ะ คือผมหยิกใช่ไหม
ใช่
หัวหย่อยๆนะ <laughs> เออใช่หย่อยๆนี่ก็หย่อยเหมือนกัน
หยอยก็เรียกไอ้หยอยที่บ้าน
นี่ก็หย่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มาแล่ดีนะตรงนั้นเป็นหลกผงหลกเป็นรั่วหรอกนะ
ก็เรามาจ้องโดเกิดตีเดียวจ้องคนเลย
เออดีแล้วไม่ต้องเกินไล่คนมันเกินไล่ที่
<laughs> เกิดตีเดียวนี่แฟบธรรมชาตินะ
อืม
มาเองแบบไม่ได้ไปอะไรเขา
เจ๋งก็ได้น่ารักลาวเนาะ
<laughs> ก็มองเยอะล่ะ
ชื่ออะไรกันคะลูก
เขาฉี่เขาชอบใจ
ชื่อชื่อน้องกิ่งปอกอบัวค่ะ
สิงปอกับกอบัวเหรอคนไหนน้องน้องกอบัว
ค่ะ คนนี้น้อง กอบัวค่ะ คนนี้น้องกิ่งปอ
มีงงไหมคะเวลาเรียกลูก
ไม่งงเลยจ้ะ
ไม่งงจำได้
ใช่ใช่ทีแรกจำไม่ได้
จริงๆ เลยนะ
บ้างบ้างนู้นนะ
ทีแรกก็จำไม่ได้ แต่อยู่ไปอยู่ไปมันชินเลยค่ะ
ตุ้งลงมาดูใส่อะ
เอาเร็วๆถ่ายรูปถ่ายรูปลูกหันมา
มาแบบเปลี่ยนใจดูเปลี่ยนเสื้อใจ
เออ ลูกได้คนสามคน
<laughs> โอเคค่ะ นี่แบบวิวสวยงามอยากลงไปว่ายน้ำในทะเลเลยค่ะเนี่ย อยากลงไปว่ายทะเลเลยเห็นน้ำสีฟ้าสีคราม การซิปนี้ก็บอกตรงนะคะว่า คุ้มค่ามากเที่ยวทั่วเกาะภูเก็ตกันเลยทีเดียวค่ะ ทั่วเกาะภูเก็ต <laughs> แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวลาไปด้วยวิวสวยๆ